มาเพื่อนๆ มาเฮ็ดก้อย ก้อยซี้นควาย เฮ็ดก้อยซี้นควายนำยายวิไลมักม่วนเด้อ หมากเผ็ด น้ำเพี้ย น้ำเพี้ย แป้งนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่ว เติมไปด้วยผักหอมเด้ ก้อยซี้นควาย หรือว่าซอยซี้นควาย ก้อยซี้นควาย ก้อยใส่น้ำเพี้ยขมๆ มาเด้อ กินนำกันเพื่อนๆ นี่ก็แม่นผักกับ ผักกับนี่ มะเขือ ผักห่า ผักไส้ กันจอง ผักน้ำ ผักนางเลิศ ข้าวหมากคุย มาเด้อ มากินนำกันเพื่อนๆ คำใหญ่ๆ พุ้นแหละ มาผักห่าผักไส้ คักขนาด ขมเข้ากันอำลำ ขาดบ่ได้แม่นผักนางเลิศ เฮ็ดจั่งซี้ หยุ่มเอาจั่งซี้ กันจอง ขมอำลำ อันนี้แม่นผักน้ำ กินของดิบๆ ต้องถอนซะก่อน ถอนจักเป๊กเด้อ ถอนนำกัน กินตากแดดอยู่ในสวนเด้ ก็บ่แม่นตากแดด กินบ่อนนั่งกินก็บ่อนฮ่มเด้ แต่มันแดดส่อง จบคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อน